วันนี้จะมาแนะนำสินค้าใหม่ของแบรนด์ BlenderBottle อันนี้จะเป็นแก้วเก็บความเย็นรุ่นใหม่ ชื่อว่า Strada Sleek รุ่นนี้นะก้าวคิดไว้เลยว่าก้าวจะต้องมาป้ายยาฉิมให้ได้ เพราะว่าฉิมเป็นผู้ที่โดนป้ายยาแล้วโดนทุกทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนทุกอย่าง
ผมผมไม่ใช่หนูเอาไว้ลองยานะเว้ย
เดี๋ยววันนี้ก็จะลองป้ายยาฉิมดูว่าฉิมเนี่ยจะโดนสักใบหรือเปล่า ทุกคนน่าจะรู้จักแก้วเชคเก็บความเย็นรุ่น Strada กันอยู่แล้ว หน้าตาอย่างนี้มีหลายๆสีให้เลือกเลย แต่มาวันนี้เขาออกรุ่นใหม่ก็คือ Sleek ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนิดนึง
ไม่เห็นต่างเลย
เขาดูไม่ต่าง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะชี้จุดให้ดู แต่ก่อนอื่นคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ Strada ทั่วไปแบบนี้เลย ก็คือเป็นแก้วเก็บความเย็นนะ แล้วก็ฝาเป็นแบบ push lock แบบมี safety lock
Push lock นะฮะ มี safety lock ด้วย นี่ push ไม่ได้ ถ้าจะเอาออกก็ต้อง safety lock ก่อนแล้วกด
เป็น stainless steel เก็บความเย็นได้สูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก้นแก้วเป็นฐานกลม ทำงานร่วมกับลูกเชคได้ดี ทำให้โปรตีนแตกตัวได้ดี
นี่ก็มี Blender Ball นะฮะ
ที่ฝาก็จะมีเทคโนโลยี Spout Guard ที่ไม่สะสมเชื้อโรค อ่ะ อันนี้นิดนึง เวลาเราไปฟิตเนสอย่างนี้ไง เราก็ออกกำลังกายมีเหงื่อใช่ป่ะ เราก็อาจจะจับเปิดฝาดื่มอย่างนี้ บางทีมือเราอาจจะไม่สะอาดก็ได้ แต่เขาก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยให้มันลดการสะสมหรือมันไม่สะสมเชื้อโรคอ่ะ เออ อันนี้เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ BlenderBottle ที่เขาทำขึ้นมา อันนี้ก็มีอยู่แล้วในรุ่น Sleek ฝาปิดสนิทเช็คได้มั่นใจไม่รั่วซึม ใส่เชคเข้าไปกลิ้งโคโลอยู่ในรถ ซึ่งฉิมก็ทำบ่อยๆ ก็ไม่เคยหกในรถ อันนี้เป็นคุณสมบัติที่เขามีมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใน Sleek ก็จะมีด้วย แต่ความต่างของรุ่น Sleek เนี่ยเขาแก้ pain point ของคนที่จะ shake อ่ะ อย่างก้าวอย่างนี้คะเป็นผู้หญิงมือเล็กๆ เราสามารถที่จะ shake ได้ง่ายขึ้น ให้สังเกตอ่ะ คุณลองจับดู อ่ะ แล้วคุณลองจับอันนี้
อันนี้ใหญ่กว่า อันนี้คือความอ้วนความผอมมันจะต่างกันนะฮะ ทางขวามือเนี่ยคือตัว Strada ส่วนทางซ้ายมือนี่คือตัว Sleek มันก็อ้วนต่างกัน ลองจับหมับเข้าไปดิ
อืม
ได้แค่นี้
อ่ะอย่างนี้ รุ่น Sleek เนี่ยเขาทำขึ้นมาให้มันผอมกว่าเดิม แต่คุณรู้ไหมว่าความจุเขามากกว่าเดิมด้วยนะ ความจุของ
อืม
Sleek เนี่ยคือ ยี่สิบห้า ออน
มันสูงขึ้นนี่
แต่ว่าความจุของ Strada ปกติเนี่ยเขาจะ ยี่สิบสี่ ออน แต่คุณจับแล้วรู้สึกเลยใช่ไหมว่ามันผอมกว่า
ใช่
อันเนี้ยมันทำให้เราสามารถที่จะแบบคว้าจับหรือเอาใส่กระเป๋าได้ง่าย เราถือมันแล้วเราเช็คเงี้ยมันง่ายขึ้น เหมือนกับว่าเราจับแล้วแบบเอ้ยมันอยู่มือเรามากขึ้น จริงๆก้าวก็รู้สึกเหมือนกันว่า Strada รุ่นเดิมเนี่ยมันมีความอ้วน เวลาก้าวจะเช็คใช่ไหมก้าวก็จะจับอย่างนี้หรือบางทีถ้ามือเดียวก็จะมีความแบบมันก็ล้นๆนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้เนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันอยู่มือมากกว่าเดิม แล้วก็เขย่ามือเดียวได้ง่ายขึ้น แล้วก็เอาไปใส่กระเป๋า Element Tote อะถ้าเป็นรุ่นเนี้ยตอนใส่เข้าไปใช่ไหมขอบกระเป๋ามันจะอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันก็จะใส่ได้ฟิตขึ้นเหมือนกับว่าเรายัดลงไปได้มากขึ้นก้าวว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อดีเลยของรุ่น
อืม
Sleek ก็ไม่รู้ว่า อันนี้มันจะมาแย่งความดีงามของรุ่นเดิมหรือเปล่า แต่ก้าวรู้สึกว่ามันตอบโจทย์จริงๆ แล้วถ้ามันใช้งานได้สะดวกขึ้นก็อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองดู แล้วก็ราคามาเนี่ยขายเท่ากันเลย เลือกได้เลยว่าคุณชอบแบบไหน แต่ว่าเขามานี่คือสีเขาไม่เหมือนกันนะ ในรุ่น Sleek เนี่ยก็จะเป็นสีเฉพาะของ Sleek หมายความว่าสีอื่นๆเลยไม่ได้ซ้ำกับ Strada รุ่นเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นใครยังชื่นชอบสีเดิมของ Strada แบบเอ้ยฉันชอบน้ำเงิน Ocean Blue อันนี้อะไรเงี้ยก็ก็ใช้อันนั้น แต่อันเนี้ยเขาก็จะเป็นสีพิเศษ สีแบบว่ามีความ ombre ombre คืออะไร มันไล่เฉดกันอะ
อันนี้ฮะ มันไล่เฉดจริงๆนะ จากข้างบนเนี่ยเป็นสีม่วงอ่อนใช่ไหมครับ แล้วมันไล่มาเรื่อยๆเนี่ยมาถึงข้างล่างเนี่ย
เออเขาจะเหมือนสามเฉดสีไล่กันมาคุณเห็นป่ะอืม
เออเนี่ยมันจะเป็นม่วงเข้มเห็นไหมฮะ เนี่ยม่วงอ่อนไปม่วงเข้ม
ม่วงอ่อน
ข้างล่างจะเป็นม่วงเข้มที่ชมพูนิดๆด้วย ไล่เฉดอ่ะ สามเฉดอ่ะ
สีลาเวนเดอร์เป็นสีที่สั่งยากเพราะว่าหมดเร็ว
อืม
เรียกว่าเป็นสีที่ขายดีที่สุดในหมู่สีสีอันนี้ก้าวได้ไอ้สามสีนี้มาก่อนนะ
อืม
ยังไม่ได้ม่วงนะ คือได้สามสีนี้มาก่อน ม่วงเนี้ยได้มาทีหลังแล้วได้มาน้อย เพราะว่าคนสั่งกันเยอะสีสวยอ่ะนี้ก็เป็น
อืม
ombre เหมือนกัน ชื่อสีว่า Sangria
แซงเกลียในเวลาไล่เฉดเนี่ยเขาจะไล่แบบนี้ฮะ นี่เห็นไหม จากตรงเนี้ย อันเนี้ยมันออกสีแดงนะฮะ ออกเป็นแดงเลือดนกแล้วกัน
เออ แดงอ่อนอะ
นะครับแล้วมันก็เข้มมาเป็น
เลือดหมู
เลือดหมู <laughs> ไม่ มันเข้มมาเป็นองุ่นน่ะ
เออเอออ่ะเรียกอย่างนั้นก็ได้
เนี่ยและไอ้ตรงที่มันปิดอยู่เงี้ย ถ้าเกิดแกะออกมาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันไล่เฉด
มันไล่เฉดกันอยู่
เออมันไล่เฉดกันอยู่
สวยเหมือนกันอันนี้
นะครับ อืม
พิเศษมีความพิเศษ แล้วก็เป็นสีแบบสีธรรมดาสีเดียว อันนี้ชื่อสีว่าราสเบอร์รี่
อันนี้ก็เป็นสีราสเบอร์รี่ มันก็เป็นสีเดียวนะฮะ ไม่ได้เป็นสีของการไล่เฉด
อ่าแล้วก็อันนี้ชื่อว่าสีซีโฟม
ซีโฟมเนี่ยสีเหมือนโอวาราคัลเลอร์ดอป
เออ ไปหยิบมาเทียบมา
อันนี้เป็นโอวาราคัลเลอร์ดอป
อันนี้ชื่อสีว่า Freeze the Day
ฟรีเดอะเดย์ อ่ะ ดู
เขาเกิดมาเพื่อกัน
สีคล้ายๆกันเลยอ่ะเออ
ก้าวบอกเลยว่าใครอยากได้แก้ว shake โปรตีนเก็บความเย็น และอยากจะได้ขวดน้ำเก็บความเย็นเนี่ย เข้ามาเป็นเซตจริงๆ อันนี้แบบมีความแบบรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากว่าคือมันโทนเดียวกันเลยอะสมมติว่าคุณซื้อเป็นเซตคุณจัดเซตแบบเนี้ยเป็นของขวัญปีใหม่
อืม
หรือแบบซื้อให้แฟน หูแฟนรักตาย ได้ทั้งขวดน้ำเก็บความเย็น
อืม
Color Drop สี Limited แล้วเนี่ย แล้วก็ได้แก้ว shake เก็บความเย็น สีซีโฟม สีมินมินแบบเนี้ยน่ารักมาก อันเนี้ยซื้อคู่ได้เลยนะก้าวว่าเกิดมาเพื่อกันและกันมากนะคะ มีเท่านี้แหละที่ก้าวอยากจะป้ายยาฉิม
น่าสนใจ สอง เรื่องเลย อย่างแรกก็คือขนาดที่มันสลิมขึ้นอ่า
ใช
ต้องเรียก่ว่าจับได้ติดมือมากขึ้น อย่างที่สองก็คือเรื่องของการไล่เฉดสำหรับรุ่นที่มีสีไล่เฉด
ที่มีสีไล่เฉดสวย
อ่า อันนี้ก็แปลกตาดี
ใช่
นะครับ
คือก้าวรู้สึกว่าไอ้อะไรอะไรโทนๆเนี้ยมันไม่น่าจะไล่เฉดได้เลยนะพูดถึงแต่เขาก็ทำออกมาได้สวยดีอะ
เออแต่มันก็ไล่เฉดได้ ส่วนเนื้อ texture อันนี้ดีอยู่แล้วนะครับ ใครที่ใช้แก้วพวกนี้จะรู้ว่าเนื้อ texture มันดีอยู่แล้ว
ใช่
จะมีความสางนิดๆนะ เออ มันจะมีความสางนิด
ใช่มันมีความสางนิดๆมันมีความดูดี
ๆ เออ
มันมีความดูดีอยู่
มันดูวัสดุของดีเลยอ่ะ
ก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับตัว Sleek ซึ่งก้าวคิดว่าใครได้จับของจริง ก็จะรู้สึกชอบเลย
อืม
อย่างที่ไปออกงาน Photo Fair อันนี้ก็เป็นที่ได้รับความสนใจเหมือนกัน สองสีนี้ก็ขายออกไป แล้วก็สีนี้ก็ขายไปด้วยเหมือนกัน
ฮะ
แต่ตอนนั้นยังไม่มีอันนี้ก้าวว่าไม่งั้นนะ จะมีลูกค้าคนหนึ่งเข้าข้าง Blender อยู่แล้วนะ แล้วเขาจะเก็บสีที่เขาชอบอ่ะโอ้ยถ้าเขาได้เห็นอันนี้ก้าวว่าเขาโดนแน่ๆเลย แต่เนี่ยเขาไปซื้อรุ่น
อ่า
Classic Limited ที่เป็นสีฟ้า แต่อันเนี้ยโถถ้าเขาได้เห็นก้าวว่าเขาโดนแน่ๆ เพราะว่าฝาสีม่วงเนี่ยมันเป็นม่วงแบบม่วงพาสเทล ม่วงอ่อนๆ สวยมาก ใครที่เห็นของจริงถูกใจทุกคนแน่นอนไม่ผิดหวัง รับรองนะเชื่อดิฉันนะคะ เออ ก็มีประมาณนี้สำหรับตัว Strada Sleek เป็นรุ่นใหม่ ยี่สิบห้า ออน ทรง slim ลง เก็บความเย็นได้เหมือนเดิมสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง shake แล้วไม่รั่วซึม เชื่อใจได้กับฟีเจอร์ของ Blender มีลูกค้าการันตีมาแล้วว่าผมใช้มาเป็น สิบ ปีแล้วมันยังไม่พังสักที แต่ว่าคิดว่าควรจะจัดเพิ่มแล้วแบบเก็บความเย็น เขาก็เลยจัดแบบเก็บความเย็นไป
อืม
ก้าวก็รู้สึกว่าอืมก้าวไม่ไปไหนละ ไม่เปลี่ยนใจเรื่องแก้ว shake ละ ยี่ห้อนี้แหละ เราไม่ต้องเสี่ยงเรื่อง shake แล้วรั่วแล้วอะประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ก้าว
จัดไหมคะ
ถ้าผมจัด ผมจะเอาสีนี้
หรอไม่ชอบสีม่วงเหรอ เข้ากับขวดคุณด้วยนะ
ชอบสีม่วง แต่ที่ไม่เอาเพราะอะไรรู้ไหม เก็บไว้ขายลูกค้า
อืม อ๋อ เออ มันมาน้อยด้วย
<laughs>
โดนซะนะ ถ้าใครคิดว่าสีนี้มันใช่แล้วเนี่ย ต้องรีบสั่งเลย ก็ถ้าใครชอบแก้วนี้นะ ก็ให้เข้าไปช้อปปิ้งกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo ดอท คอม สแลชช็อป พิมพ์ชื่อ Blender Bottle หรือพิมพ์ชื่อว่า Strada Sleek ก็ได้ ก็จะเจอขึ้นมาสีสีให้เลือกแบบนี้เลย
หรือถ้าใครสะดวก Shopee Lazada TikTok ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ครับ ไปซื้อ Blender Bottle ตัวนี้ ชื่อว่า
Strada Sleek
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอบคุณค่ะ